สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย นับได้ว่าผ่านไปเป็นเวลาเดือนเศษๆหลังจากที่ All New Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า โฉมใหม่ ได้ถูก spy shot ดักถ่ายเอาไว้ในประเทศเวียดนาม ล่าสุดได้คิวเคาะวันกำหนดเปิดตัวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งกำหนดการก็คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้ในอีกแค่ สอง วันเท่านั้น โดยที่มานี้ครับก็ได้รับการยืนยันมาจากทาง Yamaha อินโดนีเซีย ที่พวกเขาได้เผยคลิป teaser ออกมาให้เห็นไฟหน้ารถเพียงอย่างเดียวไม่ได้มีการเปิดเผยชื่อรุ่นแต่อย่างใด แต่เพียงแค่ได้เห็นไฟหน้าเราก็ค่อนข้างการันตีได้เลยครับว่ามันจะต้องเป็น All New Aerox ใหม่อย่างแน่นอน เพราะลักษณะของเส้นไฟ แอล อี ดี ที่เผยให้เห็นในคลิปนั้น นั่นก็คือไฟ Daytime Running Light ของ Yamaha Aerox สำหรับรายละเอียดในส่วนของตัวฟีเจอร์อื่นๆนั้น คาดการณ์กันว่าจะถูกปรับไปในทิศทางเดียวกับตัว เอ็น แม็กซ์ โฉมใหม่ ได้แก่ระบบ Traction Control ระบบเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือผ่านสัญญาณบลูทูธ แต่ทว่าในเมืองไทยอาจจะยังไม่ให้ฟีเจอร์นี้มา นอกจากนั้นในเรื่องของขุมพลังเครื่องยนต์ วี วี เอ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี ก็คาดว่าน่าจะมีการปรับปรุงไปในทิศทางเดียวกับ เอ็น แม็กซ์ ใหม่เช่นเดียวกัน เอาเป็นว่าสำหรับหน้าตาที่แท้จริงและข้อมูลฟังก์ชันอื่นๆ จะมีออกมาเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเรารอรับชมกันได้เลยในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ช่วงสายๆครับ ซึ่งทางทีมงาน MotoRival เราจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆรับทราบกันโดยเร็ว ยังไงก็ต้องขอฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านติดตามเรากันด้วยนะครับ ทั้งในส่วนของ YouTube Channel MotoRival นี้ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา ในขณะที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโตไรวัล ขอเพื่อนๆครับเข้าไปกดไลค์และก็กด See First เอาไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบ Real Time วันนี้ผมพล MotoRival ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ